สวัสดีค่ะพบกับช่องรัชนีมาแชร์นะอ่ะ พบกับช่องรัชนีมาแชร์ ไม่รู้ว่า เอ่อท่านนี้โชคดี ได้เท่าไรเนาะนี่ของมาแก้บน เยอะมากค่ะ เยอะมากเนาะ เออน่าจะได้โชคหลายเนาะ ของหลาย เฮ้ย อืม ผลไม้ดอกไม้พวงมาลัย โอ้ย นะ อ่ะเฮ้ย <laughs> อ่ะลอตเตอรี่ก็เพียบ อ่ะ
แล้วก็หิวเอาสักวันเขาจะเอาตะกร้าไปไว้พุ่นมันเอาไปบ่ไหวเข้าใจบ่
ไม่ใช่อยากเจ๊ตูยังไม่มา อ่ะค่อยๆถือไว้จ้ะ
เขาจะก็หิวไปโหลดได้แต่มันหนัก
กลุ่มนี้น่าจะได้รางวัลหลายเนาะเดี๋ยวเราจะตามติดไปนิดนึงว่า ได้ยังไงดอยแกแกบงแกบนเรียบร้อยก่อน
ไปทางหน้าได้สิเพื่อนเออไปทางหน้ามองไปมองไปโต๊ะก่อนก่อนเอาของไปกองไปโต๊ะ
นี่มาอีกแล้วกำลังขนของเข้ามาเดี๋ยวน่าจะจัดอะไรประมาณนั้นนะเนาะจะสัมภาษณ์ตอนไหนดีเดี๋ยวรอ
กันนี่ละ
นี่ผู้โชคดี
บ่ค่ะบ่ได้แก้บ่ได้หยังตั้งใจมาไหว้
บ่ได้แก้บนมาไหว้เพิ่นซื่อ
เออมาไหว้ขอโชคขอลาภเพิ่นไปสั่นละ
อ๋อ
ไม่ได้แก้บนค่ะ
แม่เอ้ย
อ๋อ ยังยังไม่ได้แก้บนแต่มาไหว้
ด้วยใจ
ตั้งอกตั้งใจมาเลย
ขอโชคขอลาภโอ้
ใจมาไหว้
เจ้าค่ะ
ขนาดยังไม่ถูกยังขนาดนี้เนาะ
จ้า
ถ้าถูกจะขนาดไหน
แม่อยู่
ก็ถูกอยู่แต่ว่าหึง
<laughs> เว้ย
ก็บ่ได้หลาย
อ๋อ ถูกแต่ไม่ได้หลาย
เออถูกไป
ค่ะ
อ๋อโอเค
ตามภาษา
แต่ว่าใจสิมาแล้ว
ตั้งใจเนาะ ความตั้งใจ
ใจสิมาแตะโดนแล้ว
จ้า
อืม มาจากไหนจ๊ะเนี่ย
อันนี้ สารคาม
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 มหาสารคาม
ไม่ไกลเท่าไหร่มหาสารคาม
อยู่ใกล้ๆกันนี่เอง
อำเภอเมืองใกล้ๆ
จ้ะ
ใช่ไม่ไกลหรอก
ก็ถูกเลยเนาะ แต่ว่าไม่ได้เยอะ ใช่ไหม
ค่ะ
อ่า โอเค
มาขอโชคเพิ่ม
มาขอโชคเพิ่ม
โชคเพิ่ม
อืม
ข้างในก็จะมีโต่งสวยๆ
ขันโตก
มะพร้าวนี่เราต้องเจาะไหมยายเผือน
เออ
หาไม่เจอ
มันว่ามีถาดเด้
ข้างในนั่นน่ะไงใต้ศาลนั่นจ้ะเห็นไหมนั่นน่ะ
ใต้ศาลา ใต้ศาลา
เนี่ยเข้าไปทางนั้น
ไปแบบยายเปียผม
เข้าทางนู้น
มาครั้งแรก
ก็ มาทางนี้
นั่นเห็นไหมงาม
มาครั้งแรก ถูกแต่ถูกนิดหน่อยแต่ว่าก็มาไหว้
ก็ได้เห็นหยังค่ะมาไหว้มาถวาย มาไหว้มาตั้ง
ไหว้ก็โหขนาดเนี่ย
ตั้งใจนี่เอาโต่งเอาโต่ง
นี่เตรียมจัดจ้าแต่ว่าเตรียม
<laughs>
ยายเพิ่น ไหวหันเขาไหวหัน
อืม
ยังไง
มาเองไง คิดได้
หามสองคนตัวใช่
เจ วางสั่นเจ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมก่อนเตรียมก่อน
เดี๋ยวไปเอาอีกอัน
แต่ว่าเป็นคนที่เตรียมพร้อมไหมจ้ะ
อืมจัดก่อนค่อยไปวางจะได้ไหว้
ยังจะตาม จ้า สำบายสำบายย่า
สวย
แล้วแปลกล้วยมาเนี่ย อันย่ากล้วยมาเย็นไหมล่ะ ของยายเดี๋ยวสามผ้าผลดิ เตรียมมาจากบ้านเลยเจ้าค่ะ
ๆ นี่งาม
พอกันปะ โอ้ยพอกันละเอาเดียวกันนั่นละเจ้าก็เอาทำไม
ขันโตก ส่วนมากเขาถวายตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้คนถวายเยอะเนาะเออปู่องค์ดำ
นี่นี่นี่ไปถวาย
ปู่องค์ดำไปข้างหลังอ่ะ
ปู่องค์ดำ
อ่าใช่ใช่ล่ะ ส่วนมากเขาเห็นก็ถวายตรงนี้แหละ
บ่แม่นพระอันนี้บ่ลูก
พระไหน ท้าวเวสสุวรรณโนเข้าอีกข้างหนึ่ง
ท้าวเวสสุวรรณโนนี่บ่
ท้าวเวสสุวรรณโนอยู่ทางนู่นอันนี้ปู่องค์ดำ
ปู่องค์ดำ อ๋อถวายปู่องค์ดำค่ะ
อืม ก็เห็นเขาไปถวายปู่องค์ดำกันเยอะนะ อ่ะเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยมากลับมาดู ผู้โชคดี ที่เอาผลไม้แล้วก็ อีกหลายๆอย่างมา อือฮึ คนก็ยังเยอะเหมือนเดิม โอ้
จะไปวางไว้เจไปยืนหาอยู่พุ่น
อ้าวเสร็จแล้วเหรออันเนี้ยไปปู่นคราชก่อนได้ไหม ไปถวายปู่นคราชก่อน ตอนนี้เข้าไปไม่ได้อะคนเยอะมากเราน่าจะรอลุ้นอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็สัมภาษณ์กันแล้วแหละนะว่าถูกนิดหน่อยแล้วก็มาขอโชคเพิ่มประมาณนั้นนะคะที่จัดเต็ม มาขอโชคเพิ่มแต่คำว่านิดหน่อยของแกเนี่ย มันเยอะสำหรับเราหรือเปล่าไม่รู้นะ นิดหน่อยนิดหน่อย <laughs> นะคะถือเข้ามาอีกแล้ว นั่นนั่นนั่น แต่เราเข้าไปยากนิดนึงเพราะว่าคนเยอะเราก็เลยจะต้องซูมเอาจากตรงนี้เนาะ นี่ เจ๊ก็ถือของเข้ามาแล้ว อ่ะ กำลัง เตรียมถวาย เนาะ โอ้ย ใครๆก็อยากถูกรางวัลที่หนึ่งกันทั้งนั้นเลยเนาะพี่น้องเนาะจะได้สบายเนาะ ได้มีเงินทำบุญทำทาน นี่แกอ๋อแกเอามาถวายตรงนี้หมดเลยเหรอ สองขันโตกมาที่หน้าลานปู่อนันต์นคราชนะจ๊ะ อ๋ออะตอนนี้อ่าเจ๊ดวงดีก็กำลัง จุดธูปถวาย ของ ที่แกนำมาถวายเนาะขอโชคขอลาภต่อนะจ๊ะมาทั้งหมดสามท่าน อ่ะเจ๊ขอ โชคขอลาภบูชา องค์ปู่นคราชเสร็จแล้วนะคะไม่รู้ว่าเจ๊แกจะจุดธูปหรือเปล่านะคะ อ่ะ
เขาถือไปนั่นยายแปรถือไปแล้วเขาก็ไปแจ้งเอาเพราะว่าหันเขากลับมาเอาดูแล้วมันก็มีไง
เจ๊ไม่จุดธูปอ่ะจ๊ะ
จุดแล้วค่ะ
จุดไม่ไม่จุดธูปตัวเลขอ่ะ ไม่ได้จุดธูปตัวเลขขอนะคะ
ต้องไปจุดอยู่ที่นู่น
ที่ไหน
ที่ตรงที่ไหว้
นะไม่ได้ขอใช่ไหมหรือว่าจะเอาตามเลขอาจารย์น๊อตงวดนี้
อืมก็เอาตามที่อาจารย์นั่นละค่ะ
เลขของอาจารย์น๊อตอ๋อ
มัน
มันจะหลายตัวใช่ไหมเออคิดเหมือนกันเลย
ค่ะมันเยอะ จ้า
ตามอาจารย์ก็ก็ได้น้ำเพิ่นมาอยู่
จานดีกว่า
อ่าโอเคก็ตามเลขของอาจารย์น๊อตเลยไม่จุดธูปตัวเลขเนาะอ๋อจ้ะ
ตามอาจารย์น็อตนี่แหละ จ้า ก็ บอค่ะ
ถือมาเรื่อยๆอยู่
แต่ว่าฉันหัวก็ได้เทียเดียว แต่ว่าได้ยี่สิบกว่างวดรวดแล้ว แต่ว่าของบ่แม่นของเพิ่นของเจ้าของ
อืม
อันนี้เบิ่งน้ำเพิ่นก็เลยลองซื้อก็ถือก็เลยมา
จ้ะอ่า
ธรรมดาล่ะถือแล้วเขาก็มาทำบุญ
อืมใช่ใช่
ปกติกับของเจ้าของก็ซื้อถืออยู่
อ่ะ เจ๊แกก็ตามเลขอาจารย์น๊อตเนาะไม่ได้จุดเลขธูปนะไม่ได้จุดเลขธูปตามเลขอาจารย์น๊อตนี่คือเลขอาจารย์น๊อตเหมือนเดิมศูนย์แปดศูนย์เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์แปดสี่ นะจ๊ะเพราะว่าถ้าจุดธูปตัวเลขมันก็จะหลายตัวจริงๆแหละขนาดรัชนียังไม่กล้าจุดเลยค่ะ ไม่กล้าจุดธูปตัวเลขไม่กล้าทำอะไรเกี่ยวกับตัวเลขเลย เพราะว่าถ้าเราทำปุ๊บมันก็หลายตัวเราก็จะซื้ออีก ก็จะซื้อทั้งของเราจะซื้อของทางของอาจารย์มันก็จะหลายตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่จุดเหมือนกัน สรุปเจ๊ก็คือเอานั่นแหละเลขของ อาจารย์น๊อต เนาะศูนย์แปดศูนย์เจ็ด งวดหนึ่งพฤศจิกาเป็นแนวทางเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ลอตเตอรี่มีนะคะแต่ว่าราคาอาจจะแพงนิดนึง โอ้โหตรงนี้ อ่ะคลิปนี้จบก่อนนะคะ
เจอไทยของไทย